มาสุงหายพงโรภณาหลายรักกรัรในวันที่สาวสี่สามปีคริสองเหงียนสาวหาค่ะเมื่อได้เขาคำามาไาลองข่าววันการเมืองเราไลยจุ้มเทยนัยแลด d p ีแดิดาทาีิละบ่าธนุ P ี่ละบ่าพีโพอ,อันนั้นก็คนมึง เอลลิบอริชัน <ste ep> เป็นตัวบดของปีนองขานุครับยามเหลือให้สังเกเขากระอมอยู่ในปีกในมือของไม้คงดาคงจุเป็นที่ไหนไว้เข้าขาหันดีแล้วเนที่ปางสอนการศึกษาการสั คูพึกีปยนร้อยน้ําสัําจุหมายพงตาพงเกี่วจุมันคุณมุ่นใหม่สิได้โปขึ้นมาอันฮอาองว่าธนุ DPLE สํเปสิขานสิได้มาพึกพ่อสอนกันดังนําได้ดังลายตีในได้ตได้เป็นดูเตียนเตียนต่างสิได้เข้าปังตึก เอาลูกหลานคนเมืองเอาศึกสิศลกว่าตึกตาตายเตียมตาคงเจือรื้อเกาะเป็นไรปีน่าหาว่วงคนเดิมนูนี่ไี้มันเปลี่ยนไปกวีกะอยู่ในวงกางหมองมนันเขาเดี๋ยวเม,มื่อเล็กโตย่างเฮตุสังเกตเสยนไปลายลอยจากมือยายำทำห้องถนูว่าเปลี่ยนไปแล้ว ไล่โบตรงทับพี่น้องขาดังหลอกจอบมึงเป็งสาบิงจื้อในเขาลัดว์ภายโตกติวดีเศร้าอ่าไกลจำเฮาจื้อในไต้ทานวนวันวันปีนเขาอย่เขียนหูเขียนหูวันเขาเขียนไว้คนหนองดังไว้ขึ้นการขึ้นย่องล่องหมอกจื้อในก็เป็นฟิ้งเอฟฟิงทุ่งได้หลาย ปีนอกจ้าคือมืองสนวยอันน้อขาของอาจไดทนูวิกาจีซิขนานั่นสัมมาใสาวา่ว่า DPLA ซึกปดปล่อยจือจากทนูเมื่อเหลวในอันฮขาหันสําเปลี่ยนไว้ว่ากว่าพูพ้งพอนสอนการตั้งดําเลดตั้งหลายไม้พงตาพงเกี่ยวเขาพ่พอนบัน เมื่องก็ค่อนทันหัวเป็ทันูนัวไรสังเชืยเขาเป้สมัยเมื่อร้อยปีนี้ไต่เขาคือเขาในดีกว่าตายเดีย้ยมบนเทียงยอดห้าดีกว่าตุกล็อกเบบนเทียงยอดห้าอันเสียไปใครหลักเล็กใครถามมีกันฮะปีดอกอะไรเพราะว่าก่ไตยเทียน กว่าลูกกว่าซุมเอาหมุกซุมกว่าดึกลึนสุดมาซึกเฉยในเขาก็อุปัติเหตพองอาคอดพอดเป็นกว่าเมื่อร้อยปีนเนี่ยเฉยในตึกเบอรอหะใครถามถึงปีน้องานูเขาเจียนจาหลีดีวนลอยลอยกลอกแล้วจอกออกขึ้นอยากไ้ เมื่อนังจุ้มกำกองได้หมังนจุ้มกว่าเฮ็ดะีเกี่ยวในปองจู้ซื้อในก็กาลาเดียนจอมหลังอยู่กูมือกูวันจึงนึ่งปอบาดตกรอ,อกเอาว่าไหนมันออกมาอยากอํนนานแล้วเป็นดลัยเพียนการของธนูเขาได้อยู่เอื้อมจาเมืองมันมากองจินยามหายาไปไม้พึงได้พงเกี่ยวเขา,เขาพึ่งพอนสอนกัน ခေါ How How ်လ um ိုက်ကောင်လိုက်ခືင္မဲခືင္မືတပ်တึ့စက်တပ်တึ OL ့မြဲညောဝေးကတူရ ah ောက်လိုက်ဆံခေါ်လိုက်တော့ပါဟောက်လိုက်မချင်းဟိုလိုက်မကောင်ဟောက်လိုက်ခືင္မဲခືင္မືလျက်ပင်ပြီးလောင်လျက်ပင်ကြောင်စကြယ်ဟိုက္ကြံပင်လိုက်ပြီနောဘောင်လိုက်ပွိဒီเสียปลายမึงนู่น เขาได้ลวกลอกมาปานสิบปานจุ้มสิบจุ้มเตรียมปานแล้วปฏิการเมืออม่อก่อเหมือนกันอ่าแค่ทันหนูเล้กว่าตกเป็นเครื่องมือเถี่ในเขาเรื่องกลางหนึ่งการตรงนีเ้เ้าคือนาเมืองไทยนีย่กว่าตกเป็นเครื่องมือเปิ้นพอไรมาเปิ้นกินหลุกบ,บ้านเปิ้นถือบ้านได้ ใต้เนี่ยลุกลอกมาบางสิบปันกับไหนยามเดียวปีน้องรังหลยเขียนไปขลา,ขาลดนี้ปีน้องทาง่านุเขาว่าเจนจาวุญโดยกวนเนี่ยเกิดเมดื่อไ้กว่าตึกซึกเม,มืเ่อไ้ไม่ร้ายแต่เรามีอายุสากสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดขนกว่าลาวบางสัตทดิบเขาเด้ เขามีเงินน่ะพอสูตรอยเขากำเถียมเขาเจออะไรเจงไหนเขาได้ปนละก่องเขาเลยปนนะหมักคือไม่คือมือการซื้อเขาเลยพืชปะนะเมื่อดอกไม้พุ่มตาพุ่มเกี่ยวเขาห้องมาดีผู้สนเสียพืชข้อนก้อนนีกว่าสอนการบันฮิมหอมผายหอมเกี่ยวกู่อ่างโตเจอไหนก่อนตีหันนลำหันดูพอนลำพอดูว่า เอาได้รเป็นมึงกูทดามึงมิดนองเขียวหลายหลายที่จนให้เอ็นเสียงลง DPLA สิกธนุมาจอยติกจอยตายจอยเฮาเขาก็เฮ็ดเตะติกเตะตายเตะก็ไม่ได้เขาจังไรเอาผู้พิกันมีอำกันดังเขียนจะสอนบัง อันนี้ก็จะเป็นไะไรมีเราแลก่เปลี่ยนกันพี่น้อะไรก้อนหนึ่งมีกองก้อนหนึ่งมีกองก้อนหนึ่งวนผานก้อนหนึ่งคนมีงานเขางานมาไหนฮะถ้าลูกเขาไล่เครื่องไม้เครื่องมือแต่ได้เจ้ตือแต่ได้พืน้นนอกนี่ก็ติออกขายหืมแล้วได้จ้อยเชนยอเอทีมกว่าเมื่อร้อยปีนี้อ่านอะไรได้ไปด้วยกันเชียอเอได้เขากระดับว่าเขาเลียอย่อย่าง เขาควบคุมนั้นก็จี้สังไลควบคุมไไรกันว่าอยู่ได้อาณาเขจาคจเขาอยู่ดนมือเขาเขาด้จังจึกมันไรกันซิบใดอ่านแล้วก็ท่านูนเนี่ยเขาได้พูดจริงเขาบอพูดเตะๆในหมอหูใจเขาเขาได้รับว่าเปลี่ยนมาเนาะจะได้อ่านแล้วเราเปี่ยนไตเอามัน อำนนัะมันครึ่หนึงไตครึ่หนึ่งเง,งออันไนก็จะเปลี่ยนอะไรปีนอ่ออะไรเควปอขาบัดว้วยปางพุทธพนสวนการซึกเดในหลายปากโกน้นำตีโรงงานสำาััเปนเอียนเทียงลงเเลียนนั่นก็เพี่ยนนิมืองได้ก็ได้มันดีคือแค่เหมาะกับหรือ้งนจงังไหม สาวกูหมูกุมขมห้อมพ่องสิเลตึกเกียรขีจจิงได้พอมาหนอกมึงลึืสุดมากก่อนดังอายาการเซเลอเฮสาหารอ,อันไทยของารัฐบ,บาลแห่งชาติภายวินาทตการเขียนที่ก็จอยกันเฮ็ดนเฮน็ดอันได่อ,องอกอมนหกปี À khá tôi anh hậu khám tôi vừa ăn bữa nay này chỉ là khảo tiết yêu hàng quý cắt chớn xe qua quỹ trồng chanh lục khám mắt tôi tít sáng trung có dùng y ma đền bảy mươi sáu hết xăng là tập thường luôn ở đâu mường tây quang hưng minh ở đâu mường tây mường tây man còn ở mà sáu mươi chín bài lối lần chì lối hàng man có bảo chắc à van lần man có bảo มันไปในปั่นญอบวันนั้นอึือในเมืองไทยเจ็จุดมัเคยจอดม่เดียวมีหนาเขาเบ่ามันตีตีในมนันม่นเคยหูเสียเขาเมืองไทยเนมันเป็นยังไงกันก็ไม่ได้แต่มาต้านนี้ที่เก่าคืนหนึ่งถามายาบนะฮะเปีนอะไรฮะอยุ่ยามาเปลีนกว่าไรยอดทั้งหลานในเครื่องมือมันปึงกัน ซึกมันเขาในหมากหลงในเขามีดีอีดมันก็นเดียวมันเอนบิดาคาผู้หันกันคงเฮ็ดหมากจอในมันเขาก็ยามบอกตั้งทีดีห้าตามเมืองไทยก็ยามมาวซึ่งมันไม่นใจสมรามราธรรมดาคงเฮ็ดหมากก็มีมาร้านับึ่้ในดังไรกองอันเขาเฮ็ดพังกุยอันแ่้มันก็มีกุยอันเขาซื้อมาดีมึงขีหา้าบิดาลุท่าราสเซียหา้าจีใก่อน มกเมาอันซือมาราเซงหลายอัะไรมาดีละเซียนั่ก็มาดีใจดีละอะไรในนอนว่าดีใจต่อจุ่มไม้พงด้าพงเกี่ยวจุ้มเทียนอีกครับเขาตื่นได้มาใจดีแนวว้ปอวยกันสืบเชนี่อันตายเดี๋ยวใจเทียนอีกเว้ยถ้านูก็เลยมีหลงลูกซุ่มตายดังนั้เลยดงลยยังไล่เวยสังเจว่าซึกมัน จะหมักเมาเสียเลยยำติบเมือนเขาหันดังตองคขาวดวงเขียวปีนอันใดก็ที่เรียกว่าเปีนนำการทหารในยลองปีนยาไปวนอันมอยหิ้มมือต่างก็เสิเลยจัดอะไรปีญยาการสื่อการเมืองอันหนึ่งปีที่ไหนเขาเขียดอยู่ย่องก็เพื่อสอนการบรรจุทะนูเขาเสียเลย มันมีดีใจมันมีดีตึปี่ดอกอย่าล่ะย่าล่ะยีรามึงกูถ้าน้องเขียว5เจาะเม5สีปอ5สิได้เอาไว้ดำอยู่เจนําคําต่อรีสิได้นี่ปี่ดอกค่ะพอดีด้อมกันว่ามันปาจุมธานุจ่อยติเลจุมสิเขียนให้เขาก็ออกปี้ออกมาทีได้เขาก็รัดว่าธานุได้พ่อหมอใช้พ่อหมอดี บอหมอป่เป็เขาหมอจอยเทียมเขาเขาจะจอยเขาเลยเขาอยู่หนั่นเองน่ะใช้ลูกยกวางตัวฮะวานด่างมันเดชขึ้นมาถึงด่งหนองเขียวฮะเจ้ามีซื่อในป้ามีสิษฐ์ธนูเขาตัดต่างเสจจอยตึกจอยยืดทีในเขาไว้ต่มันเดชถึงมาหน้าหนองเขียวฮะเมืองมีซื่อในก็อยากเลยอะไรเป็นเบาอะไรไปวนของไม้พงด้าพงโจ๊บด้วยกาบปีนเขาขามันก็ซ้ำเจ๋ ลายเด่กนก็เป็นกาบ่อมาดูไอ้คือเปลือนได้มันเลียดไว้หลายล็อกพอมาดูไอ้คือไตเนี่ยมันดืมนะ่ะลายล็กพื้นเหมือนเดิมหูดันผูกเขียนเหมือนเดิมเลียดเหมือนเดิมมีปีญญาเหมือนเดิมโมกบาเหมือนเดิมเลียดกัมองเสียได้เก็บขอนย้อนเงิน cả đàn quý để bỏ học hạt tùy bữa nay bữa liên thì là quả quê xuôi nuôi quả phước phò xoắn cán quả há chúng năn chung này nàng ngư đi nhủ lại chúc lại nàng người đi mặn lại bữa gọi khát trái gì ngao lai lụp phun xiên yam là là bỏ quả đổ mưa nắng sang khả cho xả năng giông khẩu đê quả đổ tay dậy thì một ว่าปีนี้ตางหูมาอ่อนล็อกเรียนการเมืองเจอแน,น่ๆเข้องมดันเมืองนี่บางก็ยอมทับางก็ยอมครวัยกาข่าวดังจินี่าหกสิบเจสิบปีเงาลายลุกขึ้นใดถึงดีแล้วก้นหลวงได้มีปีนี้มีตัางหูเหมากันหรือยาวกั่าจันเปินกว่าถึงดีแล้วเนี่ยอันเข้าดีเอาเมืองใต้ึ้นนั่น เมียนนี่ will tell you กวยกะดาเด้แก่ประกาศนาบะทาตุงกะหมกๆนำเมืองใดป่านฮู้ว่าขี้บ่นั่นเฮ็บโปปอว่ากูฮู้กูจอกกูดักเมืองใด๋เป็นเมืองนั้นกูไข่ซำว่าคนลงไตผู้มีปัญญาไตอ่ำฮู้คิดดันอะหมอโฮยอะหมอข่อกันแซ่อยู่ว่าปุงสามในเพิ่น

ยอะว่ากูการหัตดูกูได้เงนปันเพิ่งจะซึ้งเนี่ยกู้ก้ามเม่อเดียวได้เปลี่ยนสึกอเนฮัตานิด้ฮัตึกถึงเวียงลาวสิยหันอะไ้างเขาอีกเขาตือหาเกิดมาเมื่อไหรก็หันเทียงเหีียวบาดเขามีนำการหมอก่าเออนนก็ดีอามไม่เพราะว่าไปวันเขาไปวันใตหมัอนหัเเียกไรลจ้ำหนัง อะารเป็นอยู่ยามเดียวคนไหนเดมันตีหยับเดียวก็มันตีขันใจไว้เออในก็มาดรอตไครนี่เอฟซีผู้ปั่นแหงว่าจุ่มที่ไห้เขาต่ดีจ้ดื้อต่ดีจ้กินซึกฐานววนวลนั้นยามเดียวเขาผู้พ่อสอนการปัน่นดังลำเลดังไรหมอเจ้กินปืนหมอเรียนการเมืองการซึกตาติเต่าปีแต่อยู่ไรแตาขี้ดูเขาทันวัวอยู่หน้าเลียงนางหือง้อซึมัน อีอม,มากง่ายๆทั้งน้องเขียวหาเมื่อมีท่าจอบมีเจอในเอาไว้อันไดก็ลีวย,ยองนํากัดเขากะเขาเคี็ดอะไรจังหรือเปิ้นยุ่มเขาอะไรจังทีเขาหลอกใจเปิน้นสิงนี่ปูม้มนนี่เหมาะสุกัน